เจ๊อะ
อ่ะคุณดารัณค่ะตอนนี้เห็นว่าสมรสเท่าเทียมเขาแบบว่าผ่านด่านแรกแล้วเราด้วยในฐานะที่แบบอ๋อ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในสายนี้ยังไงคะ
happy <laughs> ก็หวังค่ะก็รออยู่ค่ะก็ เราก็เป็นแค่ประชาชนคนเล็กๆเนาะเราก็ทำได้แค่ไปช่วยลง ลงชื่อกันเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะก็ภาวนา
อืม
<laughs> ขอให้ผ่าน
อืม
ก็คงแบบไม่ช้าไม่เร็วค่ะก็ ในอนาคตค่ะก็มีความหวังอยู่ค่ะว่ามันต้องผ่านเพราะตอนนี้ก็ครึ่งทางแล้วเนาะ
อืม อืม อืมอืม
รู้สึกว่าปีนี้แอล
ใช่
จี บี ที จะมาแรงมากๆเลยเนาะ
จริงค่ะหนูเห็นด้วยว่าปีเนี้ย มามาเยอะเลยค่ะแล้วก็เปิดมากขึ้นด้วยตอนนี้มีหลากหลายเพศมากยิ่งขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึก
อืม อืม อืม
happy มากขึ้น
อืมเราเป็นยังไงบ้างอ่ากับการที่แบบตั้งแต่เราเข้าวงการมาแล้วก็คือเออเปิด opening ไปเลยอย่างเงี้ยเออเป็นแบบรุ่นแรกๆเลยที่
อืม โอ
ชัดเจน้เลย
ยจริงๆตอนนั้นไม่ได้ตั้งใจเปิดเลย
โดนโดนขุดแล้วก็
<laughs> ฉันไม่ได้ตั้งใจเปิดจ้า <laughs> พวกเธอแหละพวก <laughs> พวกเธอไง
ใครไปขุดคะ มีใครไปขุดเหรอดารัน
เธอคือตัวต้นเหตุเลยนะ
จริงหรือเปล่าฝั่งนี้
เออแต่ก็พอรู้สึกว่าเออมันได้เปิดมันก็สบายใจขึ้นอะไรเงี้ยก็
อืม
เออ
ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแปลกหรือผิดอะไรนะคะก็แค่รู้สึกว่า มันได้เป็นตัวเองเต็มที่มากขึ้นมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะก็
อืม
happy ค่ะตอนนี้ก็
อืมตอนแรกอืมตอนแรกแอบใจแป้วไหมคะกับการที่แบบว่าเฮ้ย
หืมจ้ะ
โดนขุด
โดนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กับ
ไม่หรอก
เอาเหรอ
สมรสเท่าเทียมแบบว่าสมสมรสเท่าเทียมอ่ะไม่ผ่านอย่างเงี้ยแอบใจแป้วไหมตอนแรกๆอืม
คนละเรื่อง <laughs> จ้ะ แปลสิก็แบบเอาละฉันต้องไปแต่งงานต่างประเทศแล้วแหละ <laughs> แต่จริงๆอ่ะมันก็ ถ้าณตอนนี้นะก็คงยังไม่ถ้าผ่านจริงๆก็คงยังไม่ได้แต่งอะไรตอนนี้หรอกค่ะก็ต้องดูความพงความพร้อมอะไรตอนนี้เอาให้ผ่านก่อน
อืม อืม
<laughs> ตอนนี้ช่วยกันเอาใจแบบเออให้มันให้มันเคลียร์เนาะเพราะอย่างกัญชาก็ผ่านแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออก็อยากให้เรื่องนี้อีกเรื่องนึงแค่เรื่องเดียวเองเป็นความหวังของคนไทยอะค่ะ
อืม อืม
เพราะมันก็มี แอล จี บี ที เยอะจริงๆ
อืม
ที่เขารออย่างเงี้ย
แสดงว่าเราก็พร้อมแต่งแล้วแค่รอเรื่องของกฎหมายอย่างเดียว
อืม
ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็ต้อง
เออ เออ ชงเยอะ
ได้ได้
<laughs> บ้าเห
เออ
คุย
รอ
เออ
ดา ดารันเราได้เราได้คุยกับแฟนของเราไหมเรื่องเนี้ยเรื่องแบบว่าสมรสเท่าเทียม
โอ้ยยัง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 เลยยังเลยค่ะพี่ยังเอาไว้สามสิบกว่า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 ก่อนเลยค่ะอยากทำงานก่อนสนุกกับการทำงานอยู่ค่ะ
ยังไม่ได้คุย
ตอนนี้คบกันมากี่ปีแล้วคะ
กี่ปีแล้วลูก
โอ้ คือถ้าคบอะเพิ่งคบค่ะแต่ว่าถ้ารู้จักกันมาก็เป็นปีประมาณปีกว่าค่ะ
อืมเอ๊ะนี่คนใหม่แล้วเหรอ
อืม เออนี่คุณใหม่แล้วเหรอกำลังจะถามว่า
เออนั่นน่ะสิ
ไอ้ยคนนั้น
คนนั้นคือ
คนนั้นคือเลิกไปแล้วเหรอคะหรือยังไง
ไม่ได้อัปเดตใช่ไหม
อ่า
ไม่ได้อัปเดตเลย
ยังนิดนึง
ก็สามปีแล้วอ่ะพี่รู้อ่ะ
เออ
เอออ่ะพี่ย้อนกลับเลยคนคนเก่าก่อนก็คือเออ
โควิดมันเป็นเหตุอะไรหรือยังไงคะ
ประมาณ
เลิกไป
ดารัน
นั้น
แล้ว เออ่
<laughs> ใช ค่ะโหคนนั้นแป๊บเดียวมากค่ะคนนั้น
เออ
อุ้ยไม่อยากว่าเขาเลย
เออ
เล่าให้ฟังนิด
คือ
เออสาเหตุจริงๆมันเกิด
นึง
ช่วงที่คบอันอันนี้อัปเดตล่าสุดนี่คือที่เป็นผู้ชายปะ
จากอะไรดารัน อ่า
ใช่ไหมคะที่พี่พูดถึงกันถูกไหมคนเดียวกันปะ หมายถึงคนก่อนหน้าปัจจุบันนะคะ
คนก่อนหน้าคือ
คนก่อนหน้าปัจจุบันน่ะ
พี่เข้าใจเป็นผู้ชายกันใช่ปะหรือว่าผู้หญิง
คนก่อนหน้าก็ผู้หญิงนี่
คนก่อนหน้าเป็นสาวหล่อไม่ใช่เหรอที่เรา
พี่ดายาเหรอ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหหลายปีมาก
เออ
<laughs> เลิกมานาน
เปลี่ยน
ใช่เปลี่ยนเปลี่ยนคนหนึ่งแล้วอันเนี้ยปัจจุบันนะคะ
เปลี่ยนกี่คนแล้วเนี่ย
อ๋อ
แต่แค่
ถ้านั้นปะ
เปลี่ยนอีกคนหนึ่งมาเป็นผู้ชายขั้นกลาง
เออกี่คนแล้ว
ใช่
ก่อน
อ๋อเดี๋ยวนะ
เอางี้เดี๋ยวเราหมดให้ฟังเลยก็ได้
เอออ่าเล่าย้อนย้อนไปหน่อยเล่าย้อนไปหน่อยกว่าจะมาถึงปัจจุบันดารัน
อ่ะโอเค โอเคจะได้ไม่งงกัน ก็คือว่าตอนพี่ดายาใช่ไหมคะก็ เอ่อ คบกันแล้วก็มันก็มีบางเรื่องแหละที่ทำให้เราต้องแยกกันหนูผิดเองเรื่องนี้ผิดเอง
อืม
ใช่ก็ยอมรับผิดแล้วก็มาเรียนรู้ปรับปรุงตัวเองค่ะแล้วก็ เอาวะเรากลับไปคบผู้ชายเพื่อ recheck ตอนนั้นยังไม่รู้ตัวเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะยังสับสนอยู่ คนที่อยู่ช่วงสับสนอาจจะเข้าใจว่ามันเออมันงงอะไรเงี้ยแล้วก็เลยลองกลับไปคบผู้ชายมันเป็นจังหวะที่แบบอ่ะเขาเข้ามาพอดีก็ลองคบดูซึ่งสั้นมากเราก็รู้ตอนนั้นรู้แล้วค่ะว่า ชอบชอบทอมมากกว่า อะไรเงี้ย
อืม
อืม
ซึ่ง ก็สงสารเขามากๆอะค่ะก็ขอโทษเหมือนกันอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่ได้อยากให้เขาเข้ามาเป็นคนที่แบบให้เราเช็คนึกออกปะ
อืมอืม
เออเราก็มีความรักให้เขามีความรู้สึกดีๆให้กันแต่แค่แบบว่าเรายังสับสนตัวเองอยู่อะพี่อืมมันก็เลยแบบโอเค แป๊บเดียวเองคนผู้ชายแป๊บเดียวมาก ก็พอเลิกกันหนูก็โสดมาพักหนึ่งแล้วก็ รู้จักกับพี่คนนี้มาประมาณคุยกันมาเป็นปีอะค่ะปีกว่าๆแล้วก็เพิ่งได้คบกัน ไม่นานนี้ค่ะ
อืม
เหตุผลอืมเหตุผลที่แบบว่าตัดสินใจที่จะเลิกคบก็คือแบบว่าเหตุผลเดียวเลยคือไปต่อไม่ได้ไม่ใช่ทางของเราอย่างนี้เหรอครับ
เพิ่ง อันนั้น เสี้ยวหนึ่ง
อืม
อันนั้นเสี้ยวหนึ่งแต่ว่าเหตุผลหลักๆที่เราเลิกกับผู้ชายเพราะว่า หนูคบกับเขาแล้วหนูเป็นซึมเศร้า
เอ้า
เป็นหนักใช่
ทำไมอ่ะ
ทำไมเออดารัน
คือหนูก็ไม่ได้อยากเบลมพี่เขานะคือเขาก็มีส่วนที่ดีเยอะค่ะแต่เหมือนกับว่าการที่เราคบกันอยู่ด้วยกันอะเราอยากได้คำชื่นชมบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
สิ่งที่เราได้รับมาทุกวันโดนทุกวันนะคะแบบอีอ้วนมีสวยอะไรก็มีสวยแล้วมันโดนใช่ค่ะโดนทุกวันอุ้ย <laughs> เออมันเป็นช่วงนั้นก็คือ อยู่ๆก็รู้สึกอยากฆ่าตัวตายทุกวัน ก็เลยแบบเฮ้ย
อืม
อะไรวะเนี่ย <laughs> เออตอนนั้นก็เลย
อืม
ก็เลยเหมือนแบบคือหนูอ่ะรู้ รู้ตัวนะว่าจะทำอะไรแต่ control ไม่ได้
อืม
เออก็เลยแบบว่าไปหาหมออะค่ะก็ ก็ทานยาแบบพวกยานอนหลับยาแก้เครียดพวกปรับสาร อะไรพวกเนี้ยค่ะแล้วก็ แล้วก็ดีขึ้นแล้วก็ หนูตัดสินใจว่าเลิกเพราะหนูไม่ไหวแล้วหนูรู้สึกว่าหนูอยู่กับเขาแล้วมันแบบ มันดิ่งอะพี่ก็เลยเลิกดีกว่าอันนี้คือเหตุผลหลักค่ะแต่ส่วนดีเขาก็มีเยอะนะใช่ค่ะเขาก็ดูแลเราดีอะไรเงี้ย
อืม แต่ตอนนี้อาการซึมเศร้าเป็นไงบ้างคะ
หายหมดแล้วค่ะ
อุ้ยจริงเหรอหายเลยหายจากคน
หายหายเลย
ล่าสุดใช่ไหมคะ หรือว่าเพราะกินยา
หายเพราะคนล่าสุดเลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อมีคนคน
สุดมาดาม
คนล่าสุด
คนล่าสุดคือเขาให้มาดามใจ
คนนี้เป็นคนที่แบบ positive มากทำให้ชีวิตหนูดีขึ้นทุกอย่างทำให้กลับมารักตัวเอง ทำให้หนูกล้าหาญมากขึ้นอะไรเงี้ยมั่นใจตัวเองมากขึ้นคือทุกอย่าง ใช่ ใช่ค่ะเขาก็
นะ
ค่ะ
ครับอ่ะต่อเลยลูก
ไม่คือเหมือนที่ที่เห็นว่าคุยนานคือเหมือนเขาว่าอยากฮิวเราให้หายดีก่อน
อืม
ความรู้สึกหนูนะคะใช่เหมือนพอเราพร้อมแล้วอะ พอเราเป็นคนใหม่เป็นคนที่ดีขึ้นแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ถึงถึงคบกัน
อันนี้ขออนุญาตนะคะอันนี้คนล่าสุดเขารู้ไหมว่าเราเป็นโรคซึมเศร้า
ทราบค่ะเพราะเขาเป็นคนที่รับฟังทุกปัญหาเลยอะ <laughs> ใช่ค่ะเขาคือพี่เขาเป็นคนที่แบบคนรอบข้างเป็นซึมเศร้าเยอะมากแล้วเป็นคนแบบเหมือนคนรักษาเคส <laughs> ทุกคนต้องมาแบบปรึกษาเขาอะไรเงี้ยเขาก็เลยเข้าใจเราดีมากๆมาก
อืม อื ม อืม อืม
เท่ากับตอนนี้ไม่ต้องกินยาเลยเนาะ
ไม่ต้องอะไร
ๆไม่ต้องแล้ว
โอ้ยเลิศ
อืม
สบายเลย
เรียกว่าก็หายขาดไปเลยนะ
<laughs> อยู่ๆมันก็หายไปเอง เหมือนแบบเราแค่กลับมารักตัวเองแล้วก็ทำในสิ่งที่เราชอบแต่ละวันแบบแค่ตื่นมาแบบรดน้ำต้นไม้ทำงานบ้านคือทำอะไรให้เราไม่จมหรือเราฟุ้งซ่านนะคะมันก็ค่อยๆดีขึ้นออกกำลังกายด้วยช่วยค่ะ
อืม อืม
ดารัณนะตอนนี้กับความรักที่ผ่านมาณจนถึงปัจจุบันเนี้ยเรามองย้อนกลับไปเราได้
อืม
เห็นอะไรบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมครับที่อยากจะแบบเออบอกกับหลายๆคนที่เขาอาจจะเจอเหมือนเรา
อืมหมายถึงโรคซึมเศร้าเหรอ
เออใช่
จริงๆมันไม่ใช่โรคที่น่ากลัว
อืม
แต่ว่าก็อย่ามองข้ามคือ เราต้อง recheck ตัวเองตลอดอะค่ะพี่ว่า ว่าตอนเนี้ยที่เราเป็นอยู่อะมันหนักหรือเปล่าคือเดี๋ยวนี้มันก็มีให้ทำในอินเทอร์เน็ตแล้วหนูก็เช็คจากในนั้นเหมือนกันเราต้องเช็คตัวเองบ่อยๆค่ะว่า เราอยู่ถึงจุดไหนถ้าเป็นหนักแล้วเนี่ยคืออย่างน้อยก็ ถ้าไม่มีเพื่อนหรือคนที่ให้คำปรึกษาได้อะก็แนะนำว่าพบแพทย์
อืม
มีโรงพยาบาลแนะนำสอบถามได้ <laughs> ใช่
อืม
รีวิวความรักตอนนี้ด้วยนะ
ค่ะก็ให้รักตัวเอง
อืมรีวิวความรักอ่ะ
ความรักตอนนี้เป็นไงคะ happy
ความรักเหรอคะ ก็เรื่อยๆค่ะ happy ค่ะเพราะว่า
อืม
อืมก็หนู เขาเรียกว่าอะไรหนูไม่ได้คาดหวังค่ะ
อืม
เราพอเราไม่คาดหวังเราก็ทำอะไรแบบสบายใจหมดเลยทุกอย่าง มัน อืมเป็นความรักที่แบบสบายๆมากๆเลยอะค่ะ
อืม
อืมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกันไม่ไม่เคยเป็นแบบนี้ด้วยอะ
ต้องปรับ อืมต้องปรับตัวกันเยอะไหมคะดารัณ
แทบไม่ต้องปรับเลยค่ะอันนี้ ใช่ค่ะ
อืม
อืม
คือเหมือนเรารับความเป็นเขาได้เลยเขาก็รับความอาจจะเป็นเพราะว่าเรารู้จักเหมือนคุยปรับกันมาเยอะมากๆแบบ เขารับเคสเราอะเนาะ
อ่าค่ะ
<laughs> เขาก็เลยเหมือนเข้าใจเรามากอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเราก็เหมือนได้เห็นได้ ฟังความคิดของเขาค่อนข้างเยอะอะแล้วเราก็เลยเหมือนรับมาเยอะ รับความแบบความคิดเขามาเยอะมันก็ค่อยๆปรับ จนมันแบบ คิดตรงกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เขาเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเราหรือเปล่าคะ
ใช่โตกว่าประมาณหกปีค่ะ
อืม
ใช่
ก็เรียกว่าไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรื่องอายุเพราะเขารับฟังเรา
ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยตอนแรกก็กังวลเหมือนกันนะคะว่าเรื่องอายุเรื่องแกปมันจะมีปัญหาไหมแต่ว่า พอลองแบบเอาวะลองเริ่มคบกันจริงจังเออมันดีกว่าที่คิดอะไรเงี้ยมันดีเกินเกินกว่าที่เราคิดไว้อะไรเงี้ยค่ะก็เลย happy ค่ะ
อื ดารัณด้วยการที่แบบว่าเรามีหน้าตาที่แบบเออค่อนข้างที่แบบสวยสวยมาก
บ้า
เป็นนางงามได้เลยอย่างเงี้ยเออแฟนนางงามเขาแฟนนางงามเขาก็แอบแบบบางส่วนเขาแอบเชียร์ว่าเฮ้ยดารัณไม่แบบไม่ลงสักเวหรออย่างเงี้ยค่ะ
ยังไง เออ เออ คนถามเยอะอะคำถามเนี้ย
เออ เออ
<laughs> หนูก็ตอบไม่หมดนะ เอาจริง เพราะคนถามเยอะมาก แต่ก็ถ้าเอาจริงๆ อืม
เออเออ
อืม มันแบบ <laughs> คือมันถ้าเอาความรู้สึกตัวเองเลยอะนะ
อืม
ไม่อยากประกวด ไม่ใช่ทาง
อืม ไม่ใช่ทาง
ไม่ใช่ทางคือเราอะสามารถแบบขึ้นไปเดินได้แหละ
อืม
แต่แบบบุคลิกภาพส่วนตัวแบบมันมันห้าวๆมัน
อืม อ่า
คือเราไม่ได้เอาตรงๆคือไม่ได้ชอบทางนางงามแบบ
อืม
แบบขนาดนั้นอะไรเงี้ย คือตอนนั้นที่เคยเดินสายอะเพราะประกวดเพื่อเพื่อเงิน
อืม
<laughs> เพื่อเงินล้วนๆเลย
เออแต่นางแบบตอบโจทย์กับเรามากกว่าอย่างเงี้ยเหรอคะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ตั้งแต่ทำมาหนูชอบนักแสดงสุดค่ะ
อ่าการแสดง
แล้วก็อ่ะฝากเลย
เออ
<laughs> ตอนนี้ค่ะก็มาเป็น part ศิลปินด้วยเพิ่งเริ่มค่ะ
อ่า
ก็เพิ่งปล่อยเพลง ฝากพี่ด้วยนะคะ
เออ
<laughs> ปล่อยเพลงกับอ่าค่าย Butter Sound Thailand ซึ่งเป็นค่ายลูกของ Spicy Disc อะค่ะ เพิ่งเปิดค่ายใหม่
อ๋อ
เป็นเป็นแบบว่าอ่าเหมือนทำเพลง
อืม
easy listening ให้ ให้ feel แบบวัยรุ่นฟัง ฟังง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะ ร้องตามง่ายๆประมาณนั้นนะคะ ก็เพิ่งออกไปหนึ่งเพลง ปล่อยไปประมาณสองสัปดาห์ค่ะ
อืม
วันนี้อยากให้ถึงหนึ่งล้านวิวเร็วๆตอนนี้ประมาณสองแสนเจ็ดแล้ว
feedback เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เกินคาดค่ะตอนแรกอะหนูกะว่าแบบโหจะถึงแสนไหมนะ
ก็โอเคนะ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออคือตอนนี้คือเออดีอะดีเกินคาดค่ะ แล้วก็ใน TikTok อะคนเอาไปเล่นเยอะจนเราแบบ เฮ้ยเกินไปแล้ว
เออ
<laughs> มันดีใจค่ะ มันดีใจมันแบบ
อืม
เราไม่ได้คาดหวังไงคะว่ามันจะสำเร็จขนาดนี้อะไรเงี้ย เราแค่ทำเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบอะไรเงี้ยเออก็ขอบคุณ
อืม
ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆ
ชื่อเพลงอะไรฝากแฟนๆเลยก็ได้
<laughs> ชื่อเพลงรักข้างเดียว Falling in Love ค่ะ
อืม
ฝากด้วยค่ะ
โอเคค่
โอเค
เอ๊ะขอบคุณ
ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ดารัน อ่าเอาอินเสิร์ตถ่ายรูป